ขอเจริญสุข ท่านสาธุชน ผู้รับชมและผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ดังนั้นในเดือนตุลาคมนี้ มีความสำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2441 2411 เป็นวันสวรรคตของ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 วันที่ 23 ตุลาคม เป็นวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 วันที่ 13 เป็นวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันที่ 24 ตุลาคม เป็นวันสวรรคตของสมเด็จ พระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 วันที่ และวันที่ 21 เป็นวัน คล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จย่า วันที่ 18 ตุลาคม เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของรัชกาลที่ 4 ดังนั้นในวาระที่ อายุเวียนบรรจบมาครบ ในปีนี้อาตมาภาพ พระราชสุเมธี เกิดวันศุกร์ที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2483 ซึ่ง วันเกิดนั้นก็คล้ายกับวันเกิดของ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ก็เกิด วัน ที่ 18 ตุลาคม เช่นกัน ดังนั้นในวาระนี้เป็นวาระครบ 7 รอบ 84 พรรษา 84 ปี 63 พรรษาของอาตมาภาพ ก็ใคร่ที่จะกล่าวถึงชีวิตที่ความเป็นมาของตนเองเรียกว่าอัตโนประวัติ อาตมาภาพ เกิด ที่ บ้านเลขที่ 9 หมู่ที่ 5 ตำบลทรายขาว อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ในตระกูลของชาวนาฐานะปานกลาง บิดามีอาชีพ เป็นช่างทองอีกอาชีพหนึ่ง เกิดในตระกูลของสัมมาทิฏฐิทั้งฝ่ายมารดาและฝ่ายบิดา ฝ่ายมารดาก็มีคุณตาคุณยายเป็นสัมมาทิฏฐิ คุณตานั้นท่านได้เล่าให้ฟังว่าเคยอุปถากหลวงปู่มั่น เมื่อคราวที่หลวงปู่มั่นมาจำพรรษาที่วัดถ้ำผาบิ้ง ปี 2461 แล้วคุณตาก็ไปอุปถากเดินทางจากหมู่บ้านไปเป็นระยะ 3-4 กิโล ไปอุปถากท่านที่วัดถ้ำผาบิ้งในยุคนั้น ก็ส่วนฝ่ายทางฝ่ายบิดา ก็มีทั้งย่าทั้งปู่ ย่าก็เป็นคนเข้าวัดฟังธรรมจำศีลภาวนา ส่วนปู่นั้นเป็นช่างทองอยู่ในราชสำนักของกษัตริย์หลวงพระบางอยู่ทางปลายแถว แล้วก็ได้ล่นมาจากที่เป็นช่างทองในราชสำนักแล้ว ก็มีเหตุการณ์บางอย่างก็เลยกลับมาตอนนั้นพรมแดนก็ยังไม่แน่ชัด ก็มาสู่ที่หมู่บ้านสายขาวตำบลสายขาว ก็กลายเป็นคุณปู่ไป เป็นพ่อของพ่อ อาตมาบรรพชาเมื่ออายุ 14 โดยมีพระธรรมวราลังการคือหลวงปู่ศรีจันทร์ในราชทินานามคราวนั้น ก็คือพระอดิศัยคุณาทาน บวชเป็นสามเณรเมื่อปี 2498 โดยมีหลวงปู่สอนเป็นผู้นำไปบวช หลวงปู่สอนเป็นลูกศิษย์ต้นๆของหลวงปู่เสา ซึ่งหลวงปู่เสาก็มีลูกศิษย์ที่ปรากฏกับหลวงปู่บัวพาบ้าง ก็หลวงพ่อพุธนั้นได้ติดตามหลวงปู่เสาตั้งแต่เป็นสามเณรมา นี่มันเกี่ยวข้องกันมาอยู่อย่างนี้ ดังนั้นเมื่อ 2498 ก็ยังได้บวชเป็นสามเณรบวชเสร็จแล้วก็ไปจำพรรษาที่ถ้ำผาบิ้ง ได้อ่านหนังสือธรรมะ เป็นรัตนวิจารณ์ของท่านพ่อลี ซึ่งท่านเขียนและท่านเรียบเรียงไว้ตั้งแต่อยู่วัดป่าคลองกุ้งจังหวัดจันทบุรี อ่านแล้วอ่านอีกอ่านจนจบแล้วประทับใจในการเจริญอานาปานุสติของท่านพ่อลี จึงได้ใช้มาอยู่ปัจจุบันนี้ ในวันนั้นเมื่อเกิดปิติมากเขาเรียกเกิดปิติธรรม เมื่อมันมีสติแล้วเกิดปิติธรรม จึงได้นั่งภาวนาอธิษฐานจิตว่า เพราะวันนั้นเป็นวันพระ อธิษฐานจิต ถ้าจิตของข้าพเจ้าสงบมั่นคงดิ่งลงไปสู่ความ